สวัสดีครับภูธรชยานนท์นะครับ episode นี้เรามาอยู่กับซีรีส์เรื่องเล่าอาจารย์ยอดตอนสะใภ้ในดงมารครับ แน่นอนนะครับว่าปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้เนี่ยเป็นปัญหาที่อยู่มานานมากๆแล้ว เช่นเดียวกันกับเรื่องนี้ครับ เพราะอะไรเมื่อสุพจน์หนุ่มผู้จัดการธนาคารสุดหล่อเนี่ยดันไปตกหลุมรักลาวัลย์ลูกสาวเฒ่าแก่เจ้าของโรงงานเฟอร์นิเจอร์ที่เสียชีวิตไปแล้ว เมื่อสุพิษผู้เป็นแม่รู้เนี่ยก็จับคู่ให้ทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกัน ชีวิตหลังแต่งงานของลาวัลย์นะครับเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลย เพราะสุพิษและสุภาคอยกดขี่ข่มเหงและรังแกลาวัลย์อยู่อย่างเสมอครับ เมื่อหลังแต่งงานมานะครับ สุพิษและสุภาเนี่ยก็ได้ไปลาออกจากงานให้กับลาวัลย์
คุณแม่จัดการลาออกจากงานให้น้องสะใภ้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เพราะจะให้ลาวัลย์มาคอยดูแลทำงานบ้านทำกับข้าวให้กับพวกเขา อยู่มาวันหนึ่งครับ หลังจากที่สุพจน์เนี่ยออกไปทำงาน สุพิษเนี่ยก็ได้ตามขาไพ่ประจำของตัวเองมาเล่นการพนันที่บ้าน แต่ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่านะครับ เพราะในวันนั้นเนี่ยมีตำรวจมาบุกจับถึงที่เลย หลังจากที่สุพิษกับสุภานะครับได้ถูกจับกุมไป ลาวัลย์ก็ได้ไปประกันตัวออกมา เมื่อสุพิษกับสุภานะครับได้กลับถึงบ้าน ก็โวยวายใหญ่โตเลยครับ ว่าลาวัลย์เนี่ยเป็นคนที่แจ้งตำรวจมาจับพวกเขาเข้าคุกครับ เพราะก่อนหน้านี้นะครับยังไม่เคยมีปัญหาเรื่องของตำรวจเลย แต่เมื่อลาวัลย์เนี่ยได้แต่งงานเข้าบ้านมา ก็ดันมีตำรวจมาบุกจับถึงบ้านครับ ส่วนนบนะครับน้องชายของสุภาและสุพจน์เนี่ยก็มีความบกพร่องทางสติปัญญา จึงถูกแม่และพี่สาวเนี่ยกลั่นแกล้งอยู่อย่างเสมอครับ
ไอเด็กโง่ ไม่รู้จะเกิดมาให้อับอายทำไมหรือ
เข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดีว่าลาวัลย์เนี่ยกำลังจะถูกทำร้ายครับ เลยเข้ามาปกป้องด้วยเหตุการณ์นั้นเองนะครับ สุพิษผู้เป็นแม่เนี่ยจึงโกรธมากๆเพราะนบนะครับเห็นคนอื่นเนี่ยสำคัญกว่าพี่น้องในไส้ครับจึงไล่นะครับทั้งลาวัลย์และนบเนี่ยออกจากบ้าน ด้วยเวลานั้นนะครับเป็นเวลาที่เย็นแล้ว สุพจน์เนี่ยก็เดินทางกลับมาจากที่ทำงานพอดี จึงเข้ามาถามไถ่แต่เหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้เดินต่อไปอย่างปกติครับเพราะสุพิษผู้เป็นแม่เนี่ยให้สุพจน์เลือกข้างว่าจะอยู่ฝั่งเมียหรือจะอยู่ฝั่งแม่ แต่ด้วยความที่สุพจน์เนี่ยก็เอื้อมระอาแม่และพี่สาวตัวเองอยู่แล้ว จึงขอเลือกฝั่งเมียและออกจากบ้านไปด้วยกันครับ สุพจน์ ลาวัลย์และนบนะครับ หลังจากที่ออกจากบ้านมาแล้วเนี่ยก็เดินทางไปอยู่กับโรงงานไม้เก่าของพ่อของลาวัลย์ครับดูแลและปรับปรุงจนกลายเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับบอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยกิจการเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมากๆ จนข่าวเรื่องของกิจการโรงงานไม้ของลาวัลย์และสุพจน์เนี่ยดังไปถึงหูของสุพิษและสุภา สุพิษและสุภานะครับ จึงเข้ามาขอตังค์เพื่อเอาไปใช้ในการเล่นการพนัน และซื้อของใช้ฟุ่มเฟือยของสุพิษและสุภาครับ แต่ลาวันเองเนี่ยไม่ให้ครับพจน์ก็เดินทางกลับมาจากที่ทำงานพอดีอีกแล้ว ก็เข้ามาบอกแม่ว่าเงินที่เอาไปเปิดโรงงานเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเป็นเงินของลาวันทั้งสิ้น เพราะเงินของสุพจน์เนี่ยก็ได้เอาไปให้สุภาและสุพิษอยู่เสมออยู่แล้วทุกๆเดือน ด้วยเหตุนี้ครับทำให้สุพิษเนี่ยโกรธมากๆเป็นฟืนเป็นไฟเลย จึงสั่งให้คนมาแก้แค้นด้วยการเผาโรงงานเฟอร์นิเจอร์นี้ทิ้งครับ แต่คนที่จะต้องเสียใจจากเหตุการณ์นี้ที่สุด คือสุภาและสุพิษครับ โรงงานเฟอร์นิเจอร์ที่ถูกเผาเนี่ยแทบจะไม่ได้รับผลกระทบเลย แต่ผลกระทบนะครับกลับไปตกอยู่ที่นบและสุพจน์ครับ เพราะทั้งคู่เนี่ยได้รับบาดเจ็บและถูกส่งเข้าโรงพยาบาลในที่สุดครับ